สวัสดีจาก Washington ค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมาแนะนำกลิ่นหนัง leather นะคะ หรือว่า suede ที่นุ้ยชอบมากๆ เป็นกลิ่นที่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะ และแน่นอนกลิ่นที่นุ้ยเลือกมาเนี่ยนอกจากที่นุ้ยชอบแล้ว กลิ่นหนังจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างโดดเด่นในน้ำหอมตัวนั้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีน้ำหอมบางตัวที่นุ้ยชอบ แต่ว่ากลิ่นหนังไม่ใช่กลิ่นที่เป็นตัวเด่นนะคะ และเดี๋ยวนุ้ยจะแจกน้ำหอมขนาดทดลองหนึ่งในกลิ่นที่นุ้ยชอบด้วยนะคะ เพื่อนๆติดตามชมกันนะคะ กลิ่นแรกแน่นอนเลยถ้าเกิดคนติดตามนุ้ยจะต้องรู้ว่านุ้ยชอบกลิ่นนี้มากๆ กลิ่นนี้อาจจะแมนนิดนึงนะ แต่นุ้ยเชื่อว่าถ้าผู้หญิงออกแนวมั่นใจเท่ๆก็ยังสามารถใช้กลิ่นนี้ได้นะก็คือกลิ่นของ Tom Ford ค่ะ Tuscan Leather นะคะ เป็นกลิ่นหนังที่มีทั้ง leather แล้วก็ suede ก็คือหนังกลับ แต่ว่าเขาเพิ่มความกลมกล่อมอ่อนโยนมานิดนึงนะ ด้วย raspberry และการที่มี amber ด้วยผสมกับมีwoody note ก็คือกลิ่นในทำนองไม้บวก olibanum นะคะเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าแพงแล้วก็หรูหรามากๆ เท่มากๆ เหมือนเราเข้าไปอยู่ในร้านเครื่องหนังราคาแพงเลยค่ะ กลิ่นนี้อาจจะเหมาะกับตอนกลางคืนนะคะสำหรับคนที่ชอบ Tuscan Leather แต่รู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันแรงและก็หนักไปนุ้ยแนะนำอีกกลิ่นหนึ่งเลยนะคะ ของ Byredo ค่ะ ชื่อว่า Black Saffron ค่ะ กลิ่นนี้มีความคล้ายคลึงกับ Tuscan Leather พอสมควรเลยนะ แต่ว่าอ่อนโยนกว่า รู้สึกว่ากลิ่นนี้มันแบบมีความเป็น feminine มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้หญิงที่ชอบกลิ่น Tuscan Leather แต่รู้สึกว่าแมนไปสำหรับเรานุ้ยแนะนำให้มาลอง Byredo Black Saffron เลยค่ะตัวโน้ตเนี่ยเขาจะมีความคล้ายคลึงกันเลย เขาจะมีทั้งหนังและมีราสเบอร์รี่ด้วย กลิ่นนี้จะออกในทำนอง fruity มากกว่าตัว Tuscan Leather ค่ะนุ้ยสังเกตว่าน้ำหอมที่กลิ่นแนวหนังชัดๆเนี่ยจะออกค่อนข้าง masculine หรือว่ามีความเป็นผู้ชายสูงมากๆ แต่ว่ากลิ่นต่อมาที่นุ้ยจะแนะนำออก feminine แล้วก็ blend ออกมาได้นุ่มนวลดูแพงมากๆ มาจากแบรนด์โปรดนี่เองค่ะ ก็คือ Jo Malone Peony and Blush Suede กลิ่นนี้นี่นุ้ยจำได้เลยว่านุ้ยไปร่วมงานเปิดเขาเมื่อนานมากแล้ว หลังจากดมปุ๊บก็ต้องซื้อเลยอะ่ะมันมีความอบอุ่นของกลิ่น suede นะคะ คือ suede กลิ่นก็เป็นกลิ่นหนังนี่แหละ หนังกลับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมีความแห้ง dry นุ่มนวลกว่ากลิ่นหนังธรรมดา บวกกับเขาใส่ peony ก็ซึ่งกลิ่นคล้ายๆกับกุหลาบนี่แหละ เข้าไปทำให้มันมีความ feminine มากขึ้น กลิ่น suede ในที่นี้มันจะดูอบอุ่น ไม่ได้ดูแมนเกินไปเลย ทุกครั้งที่นุ้ยใช้กลิ่นนี้นะนุ้ยรู้สึกว่ามันออกผู้ดีนุ่มนวลมีความ powdery หน่อยๆ ทั้งอบอุ่นแล้วก็ดูแพง อย่างหนึ่งที่ทำให้กลิ่นนี้ยิ่งดูอ่อนโยนขึ้นนะคะ เพราะว่าเขามีนอกจาก peony แล้วเขายังมีกุหลาบแล้วก็มีแอปเปิลด้วย เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้จะหวานหน่อยๆ แล้วนุ้ยว่าเป็นอีกหนึ่ง option หนึ่งเลยสำหรับผู้หญิงที่ต้องการใช้กลิ่นหนัง แต่ว่าไม่อยากให้หนักเกินไป และเดี๋ยวนุ้ยจะแจก sample นะคะของกลิ่นนี้ของ Jo Malone นะคะให้เพื่อนๆที่สนใจนะคะกติกาเนี่ยเดี๋ยวนุ้ยจะบอกท้ายคลิปนะคะว่าเพื่อนๆสามารถร่วมสนุกกันได้ยังไงนะคะต่อมานะคะเป็นกลิ่นหนึ่งที่นุ้ยแนะนำให้ซื้อเป็นของขวัญสำหรับวันวาเลนไทน์ค่ะเพราะว่ามีความแปลกใหม่ของ Frederick Malle Rose and Cuir ค่ะ CUIR มันแปลว่าหนังอะนะกลิ่นเนี้ยกลิ่นมันไม่ใช่ rose กุหลาบอะค่ะแต่ว่าเป็นเจอราเนียมซึ่งกลิ่นในทำนอง rose แต่ว่ามีความเปรี้ยวเผ็ด spicy หน่อยๆผสมกับกลิ่นหนังกลิ่นของเจอราเนียมทำให้กลิ่นเนี้ยไม่ได้ดูแมนเกินไปและมันก็ไม่ได้ดูสาวเกินไปเนื่องจากว่ากลิ่นหนังเขาก็ค่อนข้างชัดเจนค่ะน่าจะเหมาะกับงานกลางคืนมากกว่าค่ะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง complex นะคะคือไม่ได้ดมยากมากแต่ก็ไม่ได้ดมง่ายทีเดียวนึกว่าเหมาะกับผู้หญิงและผู้ชายที่ต้องการความแตกต่างกลิ่นต่อมานะคะเป็นหนึ่งในกลิ่นโปรดของนุ้ยเลยเป็นน้ำหอมผู้ชายที่นุ้ยคิดว่าผู้หญิงก็ใช้ได้นะก็คือของ Valentino Uomo Intense ค่ะ เป็นกลิ่นที่เท่และก็แพงมากๆเพราะว่านอกจากกลิ่นหนังที่ทำให้กลิ่นนี้มันมีความเท่แล้วเขาเพิ่มความแพงด้วยการที่มีกลิ่นไอริสเข้ามา blend ออกมาได้นุ่มนวลอบอุ่นเท่แพงนึกว่าผู้หญิงก็ใช้ได้นะก็ออกแนวเท่ๆเหมือนกันค่ะและที่สำคัญเนี่ยแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ราคาไม่สูงเกินไปแต่กลิ่นนี้ blend ออกมาได้ดูแพงเกินราคาเลยค่ะและแน่นอนถ้าพูดถึงไอริสนุ้ยคิดว่าเราจะไม่พูดถึงกลิ่นนี้ไม่ได้นั่นก็คือ Dior Homme นั่นเองแต่ว่ารุ่นที่นุ้ยจะแนะนำเนี่ยก็คือ Dior Homme Parfum ค่ะเพราะว่ากลิ่นหนังชัดมากกลิ่นนี้เตือนนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะอาจจะเหมาะกับการที่ใช้ไปงานกลางคืนหรืออยู่แอร์เย็นๆกลิ่นเนี่ยจะออกทำนองคล้ายๆกับ Valentino Uomo ค่ะแต่ว่าเป็นเลเวลที่ชัดเจนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะกลิ่นหนังชัดมีไอริสที่เพิ่มความแพงกลิ่นนี้จะดูอบอุ่นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งด้วยค่ะที่สำคัญกลิ่นนี้ติดทนดีมากๆข้ามวันเลยนุ้ยคิดว่าคุ้มมากๆแต่ก็อาจจะหาซื้อยากนิดนึงสำหรับที่อเมริกาก็หาซื้อยากเหมือนกันค่ะสำหรับน้องๆที่วัยรุ่นและอยากใช้กลิ่นหนังที่ออกงานกลางคืนหรือว่าถ้าฉีดเบามือก็สามารถใช้ไปทำงานได้นะคะนุ้ยแนะนำเลย Viktor and Rolf กลิ่น Spice Bomb EDT ค่ะกลิ่นเขาดีมากกลิ่นนี้เป็นการ blend ระหว่างหนังแน่นอนนะคะและใบยาสูบบวกกับเอลมี่และ cinnamon ออกมาได้กลมกล่อมมากนวลละมุนถ้านึกถึงความละมุนของ Bleu de Chanel Parfum อ่ะมันจะละมุนละมุนแบบทำนองนั้นนะคะซึ่งกลิ่นนี้ละมุนแพงแต่ว่ามันยังไม่ได้ดูเป็นผู้ใหญ่ไปค่ะเป็นหนึ่งในกลิ่นที่นุ้ยชอบมากๆเลย สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากร่วมสนุกนะคะจับฉลาก ได้ sample ของ Jo Malone กลิ่น Peony and Blush Suede นะคะทั้งง่ายๆค่ะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะคะว่ากลิ่นหนังที่เพื่อนๆชอบเนี่ยมีกลิ่นไหนบ้าง ข้อ 2 ง่ายๆนะคะ กดแชร์คลิปนี้นะคะ และ capture หน้าจอมาให้นุ้ยส่งมาให้นุ้ยที่ IG ที่ Malini_Washington ค่ะ แชร์กี่ครั้งก็ได้นะคะ นุ้ยจะให้1 number ต่อ 1 การแชร์ค่ะ 2 อาทิตย์นุ้ยจะมาเฉลยนะคะว่าผู้โชคดีที่จะได้ลอง Peony and Blush Suede คือใครค่ะ กลิ่นต่อมานะคะก็คือของ Van Cleef and Arpels กลิ่น Moonlight Patchouli ค่ะ กลิ่นนี้นี่หนังชัดเจนเหมือนกัน ความน่าสนใจนอกจากกลิ่นหนังแล้วเนี่ยเขายังมีไอริสและ patchouli ค่ะ ดาวเด่นเนี่ยจะเป็น patchouli กับหนังนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบกลิ่นพิมเสนกับกลิ่นหนังเนี่ยนุ้ยมั่นใจว่าจะต้องถูกใจกลิ่นนี้แน่ๆ เป็นกลิ่นที่ไม่ได้หนักเกินไปนะ สามารถใช้ไปทำงานได้เลยให้ความรู้สึกแบบ Executive Senior High Level อะไรประมาณนั้น แต่ว่าถ้าฉีดหนักมือเนี่ยสามารถใช้ไปออกงานกลางคืนได้เลยค่ะ แล้วก็กลิ่นติดทนนานดีมากๆด้วยเกิน 8 ชั่วโมงเลยกลิ่นต่อมานะคะเป็นกลิ่นที่นุ้ยชอบมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าราคาถูกและดีจริงๆ รู้สึกนุ้ยซื้อมาประมาณ 900 บาทเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือของ Bentley for Men Intense ค่ะ เป็นกลิ่นที่ intense ตามชื่อเขาจริงๆ แล้วก็ดีเกินราคามากๆนุ้ยหาได้ตามเว็บเนี่ยรู้สึกประมาณ 900 บาทนะคะ แต่ที่เห็นเพื่อนที่เมืองไทยบอกว่าตกพันกว่าบาทถ้านุ้ยจำไม่ผิดนะคะ ซึ่งนุ้ยก็ยังรู้สึกว่ามันคุ้มราคาจริงๆ เพราะว่ากลิ่นชัดเจนทุกอย่างเลย จะออกแนวหนังที่มีความเป็น Oriental มีธูปวานิลา benzoin กลิ่นนี้เนี่ยออกแนวแมนค่อนข้างแมนมากนะ ถ้าผู้หญิงใช้ก็ต้องเป็นแนวแมนเท่ๆหน่อยนึง เหมาะกับงานกลางคืนมากกว่ากลางวันค่ะ เพราะว่าเขา intense แต่ว่าถ้าเกิดคนอยู่ประเทศที่หนาวๆแบบนุ้ยอย่างเงี้ยนุ้ยว่าฉีดกลางวันยังได้อยู่นะคะ ในช่วงหน้าหนาวหรือว่า fall ที่ตอนเย็นหน่อยแล้ว แต่เมืองไทยอาจจะเหมาะกับงานกลางคืนมากกว่าค่ะ อันนี้คุ้มมากๆแนะนำเลยค่ะกลิ่นสุดท้ายนะคะ เป็นกลิ่นในตำนาน ต้องเรียกว่าในตำนาน เพราะว่าสามีนุ้ยใช้ตั้งแต่ยุค 90 แล้วค่ะ นั่นก็คือ Dior Fahrenheit นะคะ กลิ่นนี้นี่แบบคือแต่ก่อนนุ้ยมีความรู้สึกว่ามันแมนมาก แต่ว่าตอนนุ้ยลองใช้ดูนุ้ยก็รู้สึกเออมันก็ไม่ได้แมนเกินไปนะ ใช้ตอนหน้าหนาวสำหรับผู้หญิงก็ดูแบบออกแนวเท่ๆดีสำหรับผู้ชายเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ประมาณเด็กมัธยมเลยเพราะสามีนุ้ยก็ใช้ตั้งแต่มัธยมจะออกแนวเท่ๆหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ามีทั้งกลิ่นหนังแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศที่ blend ออกมาแล้วค่อนข้างชัดเจนทุกอย่าง แต่ว่ายังไม่ได้ดูหนักเกินไปสำหรับเด็กวัยรุ่นนะคะนุ้ยเชื่อว่าอาจจะเพราะว่าเขาใส่ Violet Leaf ซึ่งทำให้มีความ green เนี่ยทำให้กลิ่นเนี้ยมันไม่ได้ ดูหนักเกินไปค่ะ และถ้าเกิดหาตามเว็บราคาก็ถูกและดีจริงๆค่ะ ทั้งหมดก็เป็นประมาณ 10 กลิ่นนะคะ ที่นุ้ยอยากแนะนำให้เพื่อนๆไปลองกันดูเป็นกลิ่นหนังที่นุ้ยชอบทุกอันเลย เพื่อนๆที่สนใจอยากร่วมสนุกอย่าลืม ทำตามกติกาที่นุ้ยบอกกันมานะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า บ๊ายบาย